ฉันไม่ควรจะต้องกังวล พวกเขาอาจดับไฟได้ แต่ควันก็ยังลอยอยู่ สองคนนั้นน่าจะขาดอากาศหายใจตายเพราะว่าควันไปก่อน
อาบีพี่ปาเกียอาบีอาบีลืมตาสิ
ค่อยๆนะ ค่อยๆค่อย
วางไว้
ไปเอาน้ำมาเร็ว
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา
ๆนี่
เข้า
เนี่ย
อาบีอาบีลืมตาสิอาบี
ฉันคิดว่างานของฉันสำเร็จแล้วฉันมั่นใจว่าพวกมันกำลังหายใจเฮือกสุดท้าย
แม่ครับตั้งสติก่อนนะพวกเขาจะไม่เป็นอะไรผมคิดว่าพวกเขาคงสูดควันเข้าไปเยอะ
โอ้
ใช่ครับพ่อแบบนี้เลยหมดสติ
แต่ว่าพวกเขาไม่ขยับตัวเลยนะคะหมดสติใช่ไหมเนี่ยหวังว่าจะไม่ตายนะ
อาบี
อย่าผู้หญิงโง่ทำไมคิดแง่ร้ายขนาดนั้นเนาะไปจากที่นี่ซะพูดจาอัปมงคลตลอดเลยแบบนี้เนอะจะไปไหนก็ไปเลย
เขาไม่ตอบสนองเลย
พี่อาบีฟื้นเถอะได้โปรดบุ รับช่วยทำอะไรสักอย่างสิ
ทำยังไงดีล่ะเนี่ยโธ
นี่มัน่
นี่หน่วยดับเพลิงมาแล้วรัฐพาพวกเขาไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อครับ
แม่ครับเขาฟื้นแล้ว
พี่อาบีใช่ใช่
พี่อาบีฟื้นแล้ว
ค่อยๆนะอาบี
พี่คะ
ค่อยๆนะ
อาบีค่อยๆนะ
มา
อา
พี่ปรา
ปา
บี
เกีย
เกียร์ล่ะ
เป็นยังไงบ้าง
พี่ปราเกีย
ปาเกียร์อยู่ไหนอ่ะ
ปาเกียไม่เป็นไรเขาปลอดภัยเขาปลอดภัยดี
นี่
โอ้เป็นไรมากไหม
เขาจะไม่เป็นอะไร
พี่คะ
ปาเกียร์ล่ะ
เขาไม่เป็นไร
พี่ปราเกีย
ปาเกียร์อยู่ไหน
พี่ปราเกียฟื้นสักทีสิพี่พี่คะ
ปาเกียร์ ปาเกียร์
นี่อาบี
พี่ปราเกีย
นี่รีบเอาน้ำให้เขาทีเร็วเข้า
อาบี อาบีระวังด้วยนะดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
ระวัง ดื่มน้ำก่อนนะหลาน
เร็ว
ไม่เป็นไรนะคะ
รัก
ดื่มน้ำก่อนนะ
พี่
ดื่มน้ำก่อน
ค่อยๆนะ
โอ้ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณ
พาพวกเขาไปที่ห้องเถอะ
ใช่ใช่อาเจพาพวกเขาไปที่ห้องฉันเลย
รับช่วยเขาหน่อยแล้ว
ได้เลยไป
แม่ครับพระเจ้าเมตตาเหลือเกินท่านไม่ยอมให้ภัยอันตรายใดเกิดขึ้นกับสองคนนี้
ใช่แล้วอาเจถ้าไม่ใช่ความกรุณาของพระเจ้าคงจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นไปแล้วล่ะ
เห็นหน้าตัวเองไหม อย่างกับตัวตลกอย่างนั้นแหละ
ตัวตลกเหรอนายสิเหมือนหน้าเหมือนคนจะร้องไห้อะ ฮะ
ฉันเป็นห่วงนายมาก
ฉันไม่ทิ้งนายไปไหนหรอกนะ
ผมไม่ยอมให้อันตรายเกิดขึ้นกับทั้งสองคนอยู่แล้ว
ให้ฉันเช็ดหน้าให้ไหมคะ ดิชามาส่งมาให้ย่าเดี๋ยวย่าทำเอง
ย่าครับส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมทำเองนะผมทำเอง
นี่ปุรับเดี๋ยวพี่ทำเองนะ
นี่พี่เดี๋ยวผมทำเอง
เงียบๆไปเลยทั้งคู่น่ะ ครั้งนี้ให้ย่าทำให้นะ
แต่ว่าคุณย่าคะ
เธอน่ะช่วยครอบครัวจากปัญหาทุกอย่างมาตลอดเลย เธอไม่รู้หรอกว่าเธอน่ะมีความหมายกับครอบครัวของเรามากขนาดไหน
คุณย่าคะมันไม่ใช่เลยนะคะ
ปราเกียจ๊ะภรรยาน่ะจะได้รับการสรรเสริญอย่างยิ่งใหญ่เมื่อเธอช่วยชีวิตของสามีตัวเอง
ส่งมาให้ฉันหมอ
คุณย่า
เธอได้รับคำสรรเสริญมากมายแล้วนะดังนั้นตอนนี้โปรดให้เราช่วยเธอเถอะนะนี่ฉันพูดถูกไหมครับพี่
ใช่ใช่
ยีนั่นเอาอีกแล้ว ทำไมไม่ตายไปซะ ขอบคุณพระเจ้าที่พี่ไม่เป็นไร ฉันเป็นห่วงพี่แทบแย่เลยตอนที่พี่ติดอยู่ในกองไฟนะ ขอบคุณพระเจ้าที่พี่หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย ปุรับ ฉันขอโทษที่ก่อนหน้านี้พูดแบบนั้นออกไปนะฉันโมโหนะไม่มีเจตนาว่าร้ายคุณเลยฉันแค่เป็นห่วงพี่อามีจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วฉันก็เลยระบายอารมณ์ใส่คุณได้โปรดอย่าถือสาฉันเลย
เอาละทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนได้แล้วนะไปไป
เอาไปไปกันเถอะไป
นี่ฟังนะ พวกเธอสองคนน่ะนอนพักกันตอนนี้เลยต้องรีบพักผ่อน
ไม่ครับย่าผมอยากหนุนตักคุณย่ามากกว่านะครับ
ฮะ อยากนอนหนุนตักย่าเหรอถ้าย่าให้หลานทำแบบนั้นปราเกียเขาอาจจะไม่พอใจนะ
ครับคุณย่านึกออกแล้วทั้งผมและปลาเกียร์ก็หนุนตักคุณย่าด้วยกันแบบนั้น
อ่ะก็ได้ เป็นไปไม่ได้ ตอนแรกฉันสูญเสียคนที่ฉันรักและตอนนี้ ฉันแก้แค้นพวกมันไม่สำเร็จเหรอ ทำไม ทำไม ทำไม
นี่คุณ
โอ้
ครั้งนี้คุณชนะ แต่ว่าฉันสมควรได้รับรางวัล เพราะว่าฉันเองก็เป็นคนที่ชนะเหมือนกันน่ะ
พูดแบบนี้อีกแล้ว ไม่ใช่แค่รางวัล คุณคู่ควรกับถ้วยรางวัลเลยละ
แล้วถ้วยรางวัลของฉันอยู่ไหนล่ะ
ผมจะให้คุณเองนะ เดี๋ยวคุณจะบ้าเหรอเดี๋ยวคุณย่าตื่น
ฉันขอให้คุณทำแบบนั้นแล้วไงล่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าผมจะไม่ทำตอนนี้เงียบไว้ก่อนนะเงียบช่วงนี้ ผมว่าเรางดการเซอร์ไพรส์ก่อนเพราะตอนนี้ผมมีรางวัลที่ มันใหญ่กว่า ให้กับคุณไงเล่า ดีหรือเปล่าล่ะอันใหญ่กว่า
อะไรคะ
เดี๋ยวผมกลับมานะ
ระวังด้วยล่ะ
อะ
ค่อยๆ
นี่ไง ข้อตกลง เราไม่ได้ฉลองวาเลนไทน์ดังนั้น นี่จะเป็น เซอร์ไพรส์ โอเคไหม
อืม
ตอนนี้คุณมีความสุขหรือยัง
ฉันมีความสุขและโล่งใจมากเลยค่ะ ไปกันเถอะ คุณย่าคะ
ไฟไหม้บ้านเราแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะ ผมก็คิดแบบเดียวกันนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
พวกเราก็อยู่บ้านกันหมดแล้วใครกันนะที่เป็นคนลงมือทำนะ
ดิชา คุณเห็นใครเข้าไปในครัวบ้างไหม
ไม่นะคะ ฉันเข้าไปในครัว2-3 ครั้ง แต่ว่าไม่เห็นใครเข้าไปข้างในนั้นเลยน่ะ
ก่อนหน้านี้อาบีเคยถูกทำร้ายนอกบ้าน แต่ครั้งนี้เหตุเกิดในบ้าน ฉันไม่เข้าใจว่าใครมันช่างกล้าทำเรื่องแบบนี้จัง
ทำไม หล่อนถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ
มีอะไรดิชา คุณนึกอะไรออกเหรอ
เปล่าค่ะ ฉันนึกไม่ออกเลยนะ แต่ว่าฉันไม่เจอใครเลยนะ บางทีอาจจะมีใครบางคนถือโอกาสตอนฉันไม่อยู่ก็ได้ นี่ทำไมเธอสองคนลงมาข้างล่าง พักผ่อนเยอะๆสิ
นี่คุณย่าเราไม่ได้ป่วยนะ ตอนนี้เราสบายดีแล้วใช่ไหม
พนักงานดับเพลิงบอกฉันแล้วว่าไฟไหม้ได้ยังไง
ยังไงเหรอ
มีคนตัดสายท่อแก๊ส
อะไรนะ
มีรอยตัดที่ท่อแก๊สนะคะ ดูเหมือนใครบางคนจงใจที่จะตัดท่อนั่น เพื่อให้ใครเนี่ยสักคนจุดไฟ แล้วมันจะได้ระเบิดออกมายังไงล่ะคะ
แล้วทำไมเขาต้องทำอย่างนั้น
เรื่องนั้นฉันก็สงสัยนะ พี่ปาเกียอยู่ในครัวตลอดไม่มีใครเห็นคนอื่นเข้าไปในครัวอีกเลย
ปูรับพี่ไม่ได้ให้ใครเข้ามาในครัวเลยนะ คือฉันออกมาเพื่อเสิร์ฟอาหารตอนเช้าให้กับคุณย่า จากนั้นก็มาหยิบที่จุดไฟจากห้องเก็บของ
ผมคิดว่าต้องมีใครบางคนเข้าไปตัดท่อตอนนั้นแหละ
ตอนแรกมีคนวางระเบิดในกีตาร์อาบี และตอนนี้ก็เกิดเรื่องอีก คนที่ตั้งใจทำร้ายอาบี เขาเนี่ยไม่ยอมลดละเลยนะเนี่ย
ยากครับผมคิดว่าเราต้องดูแลความปลอดภัยของอาบีและพี่ปาเกียให้มากกว่านี้
ใช่
นั่นหมายความว่าใครบางคนรู้ว่าฉันอยู่คนเดียวในครัว แต่ว่าเป้าหมายของเขาไม่ใช่อาบี แต่ว่าเป็นฉัน แต่จะเป็นใครได้นะ จะเป็นใครก็ช่าง แต่ต้องเป็นคนที่มาบ้านหลังนี้บ่อย คนนอกไม่กล้าทำเรื่องแบบนี้ ฉันจะต้องหาให้เจอว่าเป็นใคร
<laughs> ซันกราม แกอยากแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ ไม่เคยส่องกระจกดูเงาตัวเองเลยใช่ไหม <laughs>
เฮ้ย ดิชา ดิชา ดิชา
ลูกพี่ เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นลูกพี่ดิชาอยู่ไหน
ลูกพี่ ลูกพี่
มาลีเกิดอะไรขึ้นทำไมแกหายใจหอบฮะ
อ๋อลูกพี่อย่าทำผมกลัวสิ
บอกมาว่าเกิดอะไรขึ้นพูดมา
ผมยังไม่ได้บอกเหรอรัฐบาลติดประกาศต้องการตัวพี่ไว้ทุกที่ตอนนี้เขาเสนอค่าหัวด้วย นี่ครับ5 ล้าน มันตลกตรงไหนลูกพี่
<laughs> มาลีแกไม่เข้าใจเหรอฉันมีค่าหัวตั้ง5 ล้านรูปี มูลค่าของฉันในมุมไบเนี่ยไม่ต่างจากบ้านเกิดฉันแกลืมไปแล้วเหรอ จำได้ไหม15 ปีก่อนเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นลูกพี่
สารวัตรคนนั้นเลยแต่เพื่อฉันออกจากสถานีตำรวจและเตะต่อยฉันโปสเตอร์ด่าฉันถูกติดไว้ทั่วฮารินา
<laughs> แต่ว่าลูกพี่ฮารินาเป็นถิ่นเรา และสุรัตน์ก็มีอำนาจที่นั่น แต่ที่นี่มันมุมไบ
นี่มาลีแกลืมไปแล้วหรือไง
ลูกพี่ที่นี่มุมไบนะเราจะเดือดร้อนนะ
ลูกพี่ให้ผมจองตั๋วกลับเลยไหมอะ
มานี่มานี่ฉันจะจองตั๋วให้แกเฮ้ย
โอ้โห
ฟังให้ดีนะทุกคนใครอยากกลับบ้านบอกมาฮะพูดมาเลยฮะ ไม่ครับลูกพี่ผมจะอยู่กับลูกพี่
โอ้ย
แต่ว่าเราจะซ่อนตัวอีกนานแค่ไหนอะ
ฟังให้ดีใครให้แกหลบซ่อนตลอดไปฮะใครพยายามทำร้ายเราเราจะทำให้ชีวิตมันเดือดร้อนพวกแกไม่ต้องกลัวตราบใดที่มีฉันอยู่ฉันจะลากตัวมันมาฉันจะทำให้ผู้รับตายอย่างสยดสยองและให้ดิชามาเป็นเจ้าสาวของฉัน คุณนายเสร็จแล้วครับ ซ่อมสายเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไมโครเวฟทำงานไหมคะ
ทำงานปกติได้ดีนะ
พี่คิดว่านี่เป็นแผนร้าย ที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า ฉันหมายถึง พี่สงสัยใครบ้างหรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่รู้ว่าใครทำนะดิชา แต่พี่รู้แค่ว่าตราบใดที่พี่ยังอยู่ที่นี่ พี่จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายครอบครัวนี้
พี่คะ พี่นะต้องดูแลตัวเองไปพร้อมกับการดูแลครอบครัวนะคะ มองย้อนกลับไปในเรื่องที่มันเกิดขึ้น ดูเหมือนมีใครบางคนคิดจะฆ่าพี่ด้วยนะ พี่น่ะอยู่ในครัวคนเดียวไม่ใช่เหรอ พี่คะ ฉันก็แค่อยากจะรู้ว่า พี่น่ะมีศัตรู ที่ถูกอาฆาตแค้นบ้างหรือเปล่า ที่เขาอยากจะฆ่าพี่ให้ตายทั้งเป็นน่ะ มีบ้างหรือเปล่าคะพี่
นี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไม่ว่าปีศาจจะร้ายกาจมากแค่ไหนก็ตาม แต่มันใกล้จะถูกทำลายเต็มทีแล้ว คนร้ายจะทำผิดพลาดแล้วก็ถูกเปิดเผยตัวตนในที่สุด ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรอกนะ เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน นิชาน่ะมันพร้อมแล้วนะ เอาไปให้อาบีทีสิ
ใครกันนะอยากทำร้ายพี่ปราเกีย
คุณนายครับ
คะ
นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุครับ แต่เป็นการวางแผนล่วงหน้าแน่นอน
คุณแน่ใจหรือเปล่าคะเนี่ย
ดูนี่สิครับ เราเจอท่อไหม้อยู่ใกล้เตาแก๊ส และนี่ก็คือมีดที่โดนไฟเผา ดูเหมือนว่าท่อถูกตัดด้วยมีดอันนี้ทำให้แก๊สรั่ว ผลที่ตามมาก็คือไฟลุกเมื่อมีคนจุดเตานะครับ
ขอฉันดูมีดหน่อย
นี่เลยครับ
มีดเล่มนี้ อยู่ในครัวนี่นี่ หมายความว่า
ลูกพี่เรากำลังไปสู่หายนะนะ โปรดซ่อนตัวหลังรถดีกว่าเดี๋ยวใครจำพี่ได้ก็จะเป็นเรื่องนะครับ
ไอ้โง่เอ้ยแกไม่เห็นผ้าพันรอบหน้าฉันหรือไง คนในทีมฉันนี่โง่ทุกคนเลย
ลูกพี่ครับเราจะไปไหนล่ะครับ
จูฮู
จูฮูเหรอ
ใช่
แต่จูฮูมันไกลนะอย่าไปดีกว่า
ไอ้โง่เอ้ยเราไม่ได้เดินไปจูฮูเว้ยเราจะไปด้วยรถไปขโมยรถจากลานจอดรถมาสักคันสิไปช่วยเขา
ปกติตำรวจเนี่ยไม่ติดโปสเตอร์ประกาศจับแก๊งนักเลงในมุมไบนะแต่ชายคนนี้ดูอันตรายเขามีค่าหัวถึง5 ล้านแน่ สาลับกุญแจอยู่ในรถ น่าจะเป็นรถของพวกนั้นจัดการเลยดีกว่า
เรื่องนั้นฉันไม่สนมาขโมยกันเถอะมาเร็ว
นายไปด้านข้างเดี๋ยวฉันไปอีกฝั่งหนึ่ง
เอ้าเฮ้ยจะเอารถฉันไปไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขโมยขโมย
ขโมยขโมยช่วยด้วยขโมย
ใครขโมยอะไร
มานี่เลยนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ชนละมุนกันใหญ่เลยเอ้า
โอ้
นี่นะนี่ขโมยเหรอนี่ อยู่ใกล้ๆยังขโมยโง่จริงๆบอกว่าตัวเองเป็นมือขวาฉันแต่ไม่ได้เรื่องสักอย่างต้องจัดการเองจนได้เลย มาไปจัดการมัน
นี่จับพวกมันเร็วจับตำรวจมาเลยเร็ว
ห้องด้วยแล้วก็แกซวยแน่เลยเฮ้ยหยุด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  ทำร้ายเขาทำไมเนี่ย
ปล่อยฉันมันจะขโมยรถฉัน
ปล่อยเขาไปเถอะหน้าให้อภัยเขาสักครั้ง
ฉันไม่ปล่อยมันหรอกนะ
นี่หยุดสิ
ตำรวจมาเลยแล้ว
พอทำอะไรเนี่ย
ใครเนี่ย
เฮ้ย
นี่แก นี่มันคนที่ประกาศจับนี่ค่าหัวพวกเราจับมันเร็ว
เฮ้ยนี่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
กันดีไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ต้องยุ่งเฮ้ยปล่อยฉันนะ
ฮัลโหลตำรวจครับ ผมโทรจากถนน MG นะครับเราเจอนักเลงที่มีประกาศเรียกค่าหัวนะครับรีบมาเลยครับคุณตำรวจเร็วครับ
สังกำสิงแน่จริงก็เข้ามาเลย
ตำรวจกำลังมาแล้วเดี๋ยวแกก็รู้